จะหาเพลงมันอยู่ หาได้เลยลูก
โป๊ปร้องเพลงเกิดมาเพื่อรักเธอ คนกรี๊ดมาละจ้านี่บีเอ็มโป๊ปร้องเพลงไม่น่ารัก
โอ้
เดี๋ยวโดนเพื่อนๆตีทำยังไงดีล่ะ เด็กโง่เต้น If you're happy and you know it clap your hands เด็กทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย ทำเหมือนกับฟรุตตี้บามาส้มเปียบ ผีแสนสวยโดนจับเด็ก นิโมย่า
และไหนเพลงมึงไหนเพลงมึง
อืม เดี๋ยวมันจะร้อง
เพื่อนๆทำได้ฮัลโหลเคนโก้ไมเคิลทำได้เหมือนกัน
ไม่เห็นมีเพลง
อืม
ฮัลโหลเคนโก้ไมเคิลทำแบบนี้น่ารักมากทำแบบนี้แม่หน้าตาจะเหมือนฮูโทโมย่าเปียบ ไมเคิลกลายเป็นพี่พลอยอยู่ที่อลิชาเพลสเปียบแม่หน้าตาจะเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งตารีดาวควาหน้าออกคอต่อไม่มีรอยยิ้มเปียบถุงอยู่นี่นะจ๊ะ
อืม อ่ะ โอเค ลองได้
เอฟ ซี
เดี๋ยวเจ๊พิงเจ๊พลอย
เอฟ
Crying Thomas and Friends เด็กผู้ชายร้องไห้ หน้าจากจากอื้อเบอร์ยี่สิบเก้าเพราะว่าหนูคิดถึง หน้าตาเหมือนพัสกรระลึกเปียบ เด็กผู้ชายโดนรถไฟชน เด็กผู้ชายร้องไห้จากจากอื้อเบอร์ยี่สิบเก้าเหมือนพัสกรระลึกไมเคิลยิ้มเศร้าทำแบบนี้ยิ้มเศร้าทำเหมือนพิมพลอยเปียบ
อ่ะร้องเลยเดี๋ยวมันดึกเดี๋ยวแม่จะนอนเช้า
หน้าฮูโทโมย่าเปียบ
เดี๋ยวความดันสูงอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอนัดแม่
เคนโก้ เคนโก้ เพื่อนทำได้เหรอเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้นะเหมือนโมย่าเปียบ ปุ๊บ หน้าเหมือนบีเอ็มร้องเพลงเกิดมาเพื่อรัก
จะร้องไหม
อ่ะ
เธอ
อันรีบรีบร้อง
คนกินมาแล้วจ้านี่เด่นชัยเลขใสนะโทรไว้ก็ มิมี่กับเปาเปานี่อะไรเว้ยอาเจียกับซอนนิสุชาดีนิสาวนีอันนี้วิธีนิฐานตามตามยังไงอาเจียเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมอาจาเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน สามีติตรา ปุกก้าหมวยซ่าจอมกัน และล่าปุกก้าเวฟปุกการูเป็นบีเอ็มเบบีร้องไห้เดี๋ยวดอบาบี้ป้าเดี๋ยวดอบาบี้ตีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย มิติพิงนะคะ
หืมตี้จะทำอะไรลูกหาที่พิงเหรอ
หนูหาที่พิง
อ่ะ ก็พิงตรงนี้ได้เนี่ย อ่ะ แม่เอานี่ออกให้ อ่ะ
ชิซุกะร้องไห้
อืม
ไม่ต้องมายุ่งนะ ไปแล้วค่ะเกลียดตัวโนบิตะร้องไห้หาไห้ถ้าไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเวฟนี่เอง เคนโก้ yes เธอว่าทำได้เหรอเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้นะเหมือนมัวยับยักกิดโรเซต้าสคิสอาโฮโนกะแอทเทสมากิมากิคิสครีมโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูของเราแสนดีแค่เพียงในสังวันลิลลี่ลิลลี่พิเศษชัย
อ่ะ อ่ะร้องเลยทีนี้
และลาตีฉีกกระดาษใส่ปุ๊บ เคนโก้ yes ไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่ปุ๊บ ไลล่าตีฉีกกระดาษใส่ปุ๊บไลล่าโยนเสื้อผ้าใส่ปุ๊บ ตุ๋ยเป็นนางมันร้ายใส่ไลล่าไลล่าร้องไห้ไปเว็บไลล่าลิลลี่ป๊บฮิกกี้ป๊บนิวตัน แบบสมันรู้ผ้าขาวดำเป็นนิวตัน ปุ๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักปุ๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักอื้อทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะ ไลล่า แพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังก็ร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังคือแพรวาแพรไม่กินผักแพรกินนมแพรจะกินกับทอละ
ไม่ทราบว่าหล่อนจะเออร้องเพลงชาติไหน
sister finger sister finger
โอ้โหมันยังจัดฉากมันยังไม่ฉากผ้ากำลังจัด
กีเวแม่ คือน้องเป็ดอินดี้กี
โอ้
เออ
เวไม่หนูไม่อยากกินผัก
เดี๋ยวแม่ทำผมกันเราจะทำผมมันสวยงามกัน
ไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักปุ๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักอือทำไมถ่ายไม่ออกแล้วจ้าไลล่าแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังอ่ะร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังคือแพรวาแพรไม่กินผักแพรไม่กินน้องแพรจะกินกับทอดไลล่า
ไหนไหนดูแม่ลองทำดูดิทำผม อ่ะลองเลยลองเลยทีนี้
sister finger sister
ลอง
ไลล่ามันเป็นคีเว็บ นี่ค่ะเฮลโลเคนโกไม่เงินนายยิ้มเศร้าแม้หน้าตาจะเหมือนกับพี่พลอยอยู่ที่อลิซาเพลสเปียวทำแบบนี้แม้หน้าตาจะเหมือนกับฮูโทโมยาคิวโคตารีดำควันหน้าออกคอต่อไม่มีรอยยิ้มเปียกผมมันอยู่นี่นะจ๊ะ ไมเคิลเย็นนี้กินกุ้งเทมปุระวันที่สิบห้าตุลาคมวันเกิดกวนสาลีฝรั่งเนี่ยพี่ชาซาเฮอไง
อ่ะลอง
คุณแม่คะโป๊ไก่ไลล่าเย็นนี้กินกุ้งเทมปุระวันที่สิบห้าถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะลองได้
เออโรเซตาสคริสฮอนไกเทสมากิกิเลกิเลกิเลียวว่า มารุโกนี่ตรงนี้ได้
ช่องแม่
มารุโก
นี่ช่องแม่กว่าจะประสบความสำเร็จนี่นะไม่ใช่ธรรมดา
วาสุเรนาอีมารุโก วาสุเรนาอีมารุโก
แอดมินนี่ลุ้นกันตัวโค้งเลยกู
วาสุเรนาอีมารุโกหักเหรียญอำมหิตผู้ชายกับผู้หญิงรู้สึกทะเลาะกันอยู่ข้างบนสุดนี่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 ผู้ชายตกผู้หญิงไม่ตก คุณแม่คะ
ผู้ผู้จัดการดารานี่นะโอ้โห
ไป เดี๋ยวจะมีเรื่อง
ก็
ไปเดี๋ยวจะมีเรื่องเลย
อ่ะโอเคร้องได้เลยเร็วๆเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปแล้ว
พี่ซีรีโตเยอะเหลือเกิน
มิน
เออ
มึงอ่ะ
นี่ไปว่าไปบ้านเจ๊พิงเต็มเลย
อ่ะ
ไม่ใช่ก็มันพากอยู่มันพากก่อนเริ่มเพลง
ไปเดี๋ยวเจ๊พิงเต็มเลยมันมีตุ๊กตาหมาป่าวันเกิดมินนี่วันที่เจ็ดตุลาคมเมษายน
อ่ะร้องได้ละ
มันพากเสียงก่อนร้องเพลง
คุณแม่คะ พี่พลอยมัน
ค่ะ
พ่อ
เป็น
พิงพลอยมันก็เป็นพิงเป็นพลอยพลอยก็เป็น เครื่องประดับ อ่ะลองได้เลย เร็ว
พิงพลอยเป็น
เออไม่งั้นนะเดี๋ยวเรา ลงคลิปช้านะไม่ไม่มีใครมากดไลค์นะ
ค่ะพี่ทิ้ง มีจิ๋วละใครเอามีจิ๋วของพี่ไปทิ้ง
เออ อ่ะเร็วรีบรีบแล้ว
ไมเคิลหน้าเหมือนโมย่าเปียก นิสาไม่เราอยู่ที่อลิชาเพสเปียกไมเคิลกรุงเทพโบราณนามิดาคุณตาสามกัน
อ่ะ เออ
กินข้าวคนเดียวกี่หน ไปไหนคนเดียวกี่ครั้ง เราห่างเหินกันนานเกินไปไหม ดอกไม้ที่เธอให้มา ร่วงโรยไปตามเวลา หรือว่าช่อนี้เป็นช่อสุดท้ายความรักทำให้ผู้หญิงคิดฟุ้งซ่านเธอเท่านั้นที่พอช่วยได้แค่ช่วยตอบ ช่วยตรวจสอบหัวใจ คิดถึงฉัน วันหนึ่งสักกี่ครั้ง ถามตัวเองหรือยัง ว่ายังหายใจเป็นฉันอยู่ไหมเธอหลับตาเธอเห็นหน้าฉันหรือเห็นหน้าใคร คนที่เธอให้ทั้งใจ คนที่เธอขาดไม่ได้ ยังใช่ฉันหรือเปล่า
ผมไม่ใช่ร้องเพลงนี้เพราะนะเนี่ย
อันนี้มิตี้ไง
อืมเพราะนะ
กอดฉันเบาๆสักครั้ง บอกรักเบาๆสักคำ อย่างที่เคยทำยังจำได้ไหม รู้ไหมใครคิดถึงเธอ รู้ไหมว่าใครอยากเจอ หรือวันนี้เธอลืมสัญญาใจ ความรักทำให้ผู้หญิงคิดฟุ้งซ่านเธอเท่านั้นที่พอช่วยได้ แค่ช่วยตอบช่วยตรวจสอบหัวใจ คิดถึงฉัน วันหนึ่งสักกี่ครั้ง ถามตัวเองหรือยัง ว่ายังหายใจเป็นฉันอยู่ไหมเธอหลับตาเธอเห็นหน้าฉันหรือเห็นหน้าใคร คนที่เธอให้ทั้งใจ คนที่เธอขาดไม่ได้ ยังใช่ฉันหรือเปล่า คิดถึงฉัน วันหนึ่งสักกี่ครั้ง ถามตัวเองหรือยัง ว่ายังหายใจเป็นฉันอยู่ไหม เธอหลับตา เธอเห็นหน้าฉันหรือเห็นหน้าใคร คนที่เธอให้ทั้งใจ คนที่เธอขาดไม่ได้ ยังใช่ฉันหรือเปล่า คนที่เธอรักหมดหัวใจ ยังใช่ฉันหรือเปล่า อันนี้มินตี้ไง
ร้องเพราะมากมินตี
ร้องเพราะมากมากมิน้ตี้
ต่อไปร้องเพลงอะไรดี
ดาวเรืองดาวโรย
เออลองดาวเรืองดาวโรยที่ฉัน request
ป้าป๋าแพนด้านี่เด่น
ร้องเลย
อาปาวลีพรพิมลเป็นไพรนี่เอง
โอเค
เออ
ตอนทำมาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือเอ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 ยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเยื้องเรืองรองแม่จ้องแมวมองข้าผุดพองแพรวพราวคำเยินยอเอออกันเกลียวกราวเออเออเอยด้วยข้าสาวิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง สิ้นสุดหมดสาว กลายเป็นข้ากลับมา นางดาวเรืองโดนอายนุ่มสาวมาเออเออเออเรียกอีมา ด วโรย
มีภาพประกอบด้ว
เหมือนกับมิตี้แขนร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยปาวเลียนี่มันพลายไงตั๊กแตนเป็นหญิงมุกเหมือนโมย่าไททาน่าเป็นธนโชคแซ่จ๋าหวยก็มิมี่กับปาปานี่ฮ่าฮ่านี่วิหารสิงอาจไง
ย เก่ง
แม่หมีหญิงพวงเพชร พ่อหมีเนี่ยเด่น มิมี่วิภารัตน์ปาปาธนทัศน์ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองชักเลืองเรืองรอง สิ้นสุดหมดสา กลายเป็นข่าวกลับมา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มสาวมา เออเออเออ เรียกอีมาดาวโรย สารภาพเป็นอิงอธิยาบุรณัทยี่หกมกราคม อันนี้มันกำอยู่หมู่สิบไง
อ่ะทีนี้ร้องเพลงอะไรอีก
มิมี่กับป้าปานี่ฮ่าฮ่านี่วิหาระไง
นี่
โลกของพึ่ง
พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆและกิจกรรม
เออเออรู้โลกโลกของพึ่ง
เฮียคัสมายาเดบีพึ่งมายานายวุฒเปียบ
เคลื่อนไหวของแกรมมี่โกลด์ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel จี
ตี้ที่นาย
เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official
นิเบียนิเวส
อืม
โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้อง ทุกข์ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดินพึ่งพกพิน บินลอยลิ้วเคว้งเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มานปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ป้าป๋าแพนด้านี่เด่น พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ต้อง ทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน พึ่งพกผิน บินลอยลิ้วเคว้งเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่มานปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน เอกลักษณ์ไทย
เออเอกลักษณ์ไทย
โอ้เอกลักษณ์ไทยโอ้มีแถมให้อีกเพลงหนึ่งด้วย
ราชนกสีโลภานี่ไหมเซง่ายป้าป่าแพนด้านี่เด่น
เพราะมาก
มิตตี้แข่งร้องเพลงที่โรงเรียนเหรอ หลายร้อยปีดีดัง เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกฉลองโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่ ใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี รักในหลวงหัวประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี อีดัวเป็นคนอัดวิดีโอมินตี้ร้องเพลงเอกลักษณ์ไทยรัชนกศิลปไทยเป็นหมายเซ็งวันเกิดชุติการคุณซ่าเหมือนสแกริบานี่ สิบสี่ธันวาคมเก่งมากจ้ะ แล้วก็วันเกิดโบลิ่งอยู่หมู่สิบมันสแกริบานี่
ร้องเพลงสนุกสนุกบ้าง
สนุกสนุกป้าป๋าแพนด้าเนี่ยเด่น
เออ
เอาผู้ชายในฝันไหมมินตี้
มีมีกับไม่ได้ไม่ได้ อันนี้อันนี้หญิงไม่ได้สิ่งอาจไง
หลอเต้น หลอเต้น
ผู้ชายในฝันปาวลีพรพิมลอันนี้พลายไงต่ายเป็นหญิงเสเหมือนโยโย่ร้องไห้หน้าโบลิ่งเปียบ
หล่อเต้นหล่อเต้น
ป้าป๋าแพนด้านี่เด่น
นี่ นี่
มิกกี้กำมือทำท่าเต้นเป็นริงโฮชิโซระแบบพรายนี่เอง
เออ เออ
อันนี้จิตราวดีนะตระกูลหนึ่งพฤศจิกายนเก่งมาก ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
เออเดี๋ยววันนี้ก็จะเอาคลิปนี้แหละลง
หา ผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นอะเสียบหล่นตั้งห้าหกที ต้องใจตื่นตอนตีสี่แม่เสียดายจังฮ่าเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าเต เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวานหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหนุบหนับขจับขจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจังฮ่าเสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าเต เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่ว่าวานหากถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหนุบหนับขจับขจี ตัวใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจังฮ่า เสียดายจัง เสียดายจังนะ